ครับต่อไปก็จะเป็นการนวดในท่าพื้นฐานขาต่อนะ เมื่อกี้เราไปจบตรงขาด้านนอกแล้ว นะครับ เราก็ยังนวดต่อในขานี้ ท่านี้ก็จะเป็นท่าเขาเรียกท่าท่าตั้งเข่าสาวน่องจำง่ายๆนะ เวลาตั้งเข่าขึ้นมา เก้าสิบ องศาเนี่ย นะหมอเนี่ยนั่งแล้วก็เอาขาเนี่ยหนีบนิดนึงหนีบปลายเท้า เดี๋ยวเขากระดก <laughs> นะครับ แล้วก็ นะเอามือสอดเข้าไป ที่กึ่งกลางน่องในลักษณะอย่างนี้ นะครับ แล้วก็กดลงไปกึ่งกลางใต้ใต้ข้อพับเข่านะ พอกดกลางพร้อมกันนะครับ แล้วก็ดึงตัวเข้ามา ดึงเข้ามานะมันก็จะกดไปที่กึ่งกลางน่อง แล้วไล่ลง นะครับ ไล่ลงไป นะไล่ลงไปจนถึงเส้นเอ็นร้อยหวาย นะ อันนี้ต้องล็อกไว้ นะครับ นะไล่ลงไป นะก็จะสบาย ในทางปฏิบัติเราก็อาจจะสลับไปมาสาวไปมาอะไรได้หมดนะ แต่ถ้าในทางนี้เราก็แค่แค่เน้นให้เขาดูแค่นั้นเอง อันนี้ก็จะใช้เป็นการแก้ตะคริวน่องอะไรต่างๆ เดี๋ยวเวลา เป็นท่าพื้นฐาน หลังจากนั้นแล้วดูท่านี้ ท่าต่อไปจะเป็นท่าใส่ศอก เอาศอกไปนวด ต้นขาด้านหลัง เห็นไหม ต้นขาด้านหลังวิธีการนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยดูนะอาจารย์จากเปลี่ยนท่านี้ อาจารย์จะตั้งเข่านอกขึ้นมาอย่างนี้ เห็นไหม เสร็จแล้วให้ให้เช็คข้อสะโพกคนไข้ก่อนทุกครั้ง เพราะถ้าบางคนข้อติดข้อขัด องศามันไปไม่ได้ เวลาเช็คข้อสะโพกให้เฉียงออกด้านนอกนิดนึงคนท้องใหญ่ ท้องใหญ่แล้วพอเช็คเข้าไปอย่างนี้มันติด เวลาเราจะกดเราไม่ใช่อุ้ยฝืนท้องใหญ่ก็อัดกดท้องเข้าไป ไม่ใช่ เราจะต้องเอียงนิดนึง อย่างนี้ เพราะฉะนั้นเราขยับองศาให้ได้อย่างนี้ เช็คอ่าให้เข้าไปอย่างนี้นะ ทีนี้พอเราเสร็จแล้วเนี่ยดูนะฮะ ใส่ศอกสอดแขน นะ จุดที่เราจะกดคือใช้ตรงนี้ นะครับดูนะฮะ ในท่าแบตางขอติ๊ก นะ สอดอย่างนี้ ถ้าสอดอย่างนี้ระวัง มันจะกดแขนเจ็บ เพราะแขนตั้งต้องแบอย่างนี้ นะครับ สอด แล้วเราเช็คออกไปด้านข้างดูนะฮะ อาจารย์จะชิปเวทอย่างนี้ แล้วมือตรงนี้ก็จะจับที่หลังข้อเท้า นะฮะ กดลงไป เห็นไหมกดลงด้วย นะ ศอกเราก็จะไปกดที่ต้นขาด้านหลังเขา เห็นไหมจะชิปเวทปล่อย จุดที่สองขยับมาเล็กน้อย นะโน้มโน้มตัวไปเหมือนเดิม เห็นไหมตอนจะชิปเวทโน้มไปเหมือนเดิม อันนี้พอดีเข้าไปได้เยอะ นะจุดที่สามขยับมา เหมือนกัน เห็นไหม ท่านี้จะทำยากนิดหนึ่ง
ตึงน่าดูเลย
จะจะจะนวดต้นขาด้านหลังนี่ เห็นไหมจะอยู่ในท่านี้เราตัวหมอก็จะชิปเวทไปได้ สะดวก หลังจากนั้นก็จะเป็นท่า พับขาไก่ดูนะฮะอันนี้องค์ เสร็จแล้วเราก็ยืดจับพับขาไก่ในท่านี้ ท่านี้ให้ระวังข้อควรระวังก็คือว่าถ้าคนมีปัญหาสะโพกบางคนบิดไม่ได้ต้องอย่าอย่าฝืนเขาได้องศาแค่ไหนก็แค่นั้นในบางคนเขาลงไปได้เยอะเลยอย่างนี้ ใช่ไหม ก็โอเคแต่บางคนได้แค่นี้แค่นี้ก็แค่นี้ นี้เวลาที่พอลงท่านี้ไล่เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนจากตั้งเข่างี้เอาเข่าด้านนอกเนี่ยมามาอยู่มุม
มุมปลายเท้า
หลังเท้าเขาอย่างนี้แล้วตั้งเข่านี้แทน
รับ
ดูนะครับตั้งเข่านี้แทน รับแทนขณะที่มือที่อยู่ได้ประคอง ถ้าเขาลงได้เยอะก็ดันลงไป แต่ถ้าลงได้แค่นี้เราก็ประคองไว้ นะครับแล้วก็ใช้มือด้านนอกเนี่ยกด จากต้นขาด้านหน้าด้านบนเนี่ยลงข้างล่าง นะสมมติได้แค่นี้แต่ถ้าอันนี้ได้เยอะก็โอเค นะครับเราก็ลงกดลงไป เห็นไหม ทีนี้ช่วงนี้เวลาจุดแรกเนี่ยที่อยู่ตรงใต้ขาขาหนีบเนี่ยมันใช้ใช้หมุนมือไปอย่างนี้ได้ เพราะเราไม่หมุนมืออย่างนี้เพราะมันไม่ไม่ไม่สุภาพ
เก็บ
ใช่ไหมเราหมุนออกอย่างนี้แล้วก็โน้มตัวลงไปเห็นไหม แต่พอมาอยู่จุดนี้ถ้าเราหมุนมือนี้มันจะไม่ถนัดแล้วมันติดตัว ให้เราเปลี่ยนมือมาทางนี้ เห็นไหมมันปรับมันเองโดยอัตโนมัติ แล้วก็โน้มตัวลงไป สามจุด อันนี้คือนวด ต้นขาด้านหน้าโดยท่า ในท่าพับขาไก่แต่ถ้าคนเขาอยู่แค่นี้เราก็
พับขาไก่ พับกัน
กดลงไปแล้วมือตัวนี้ประคองดันสู้กัน อย่าให้ข้อสะโพกเขาบิดมาก ไม่งั้นเดี๋ยวขัด
ข้อควรระวังก็คือข้อสะโพกใช่ไหม
ข้อสะโพกนะครับได้แค่ไหนแค่นั้นเพราะจะมีปัญหากันมากบางคนนี่บิดได้ไม่เยอะหรอกนะอันนี้เขาฝึกอยู่บ่อยหรืออะไรบ่อยก็ไปได้งั้นเราต้อง support ตัวนี้ได้แค่นี้ก็ประคองแค่นี้ เห็นไหม ต้องระวังให้อย่างมากไม่งั้นเราฝืนไปโอ๊ยเลยนะเอ็นเอ็น
โบ๊ะ
ข้อขาดเลยนะฉีกขาด นั้นต้องระวังด้วย นะ อ่ะท่าต่อไปอะไร
เหยียด
เสร็จแล้วก็จับเหยียดขาเบาๆนะครับจับค่อยๆเหยียดขาคลาย
ที่เดี๋ยวเราเปิด
เสร็จแล้วก็ตามไปด้วยเปิดประตูลม นะ ตั้งเข่าใส่ตั้งเข่าสาวน่อง
แล้วก็ ตั้งเข่าใส่ศอก
ใส่ศอกพับขาไก่นะจำเป็นสูตร
ขาไก่
<laughs> จำเป็นสูตรเสร็จแล้วเราก็เตรียมเปิดประตูลม การเปิดประตูลมเนี่ยเราจะต้องกางขาคนไข้ให้แบะปลายเท้าออกแล้วกางขาคนไข้ออกมาเล็กน้อยอย่างนี้ สักห้าถึงสิบองศานะแล้วเปิดปลายเท้าเพราะเส้นมันจะอยู่ด้านใน อ่ะแล้วก็ขยับตัวขึ้นไป บางคนก็ตั้งเข่าอย่างนี้ นะวางมือการหาประตูลม นะครับอันนี้หัวตะคากเนี่ยวางมือตรง วางมือชี้ข้างบนเลยก็ได้อย่างนี้เอามือที่อยู่ใกล้ตัว ตรงขาหนีบนะกดลงไปแตะเบาๆก็เต้นแล้วเนี่ย นะมีการนวดได้แบบหลายแบบบางคนก็ใช้นิ้วก้อยแตะหัวตะคากแล้วเอียงสี่ห้าองศา บางคนก็วางมืออย่างนี้เลยก็ได้นะครับ เสร็จแล้วมือด้านนอกนะครับวางมาประกบ เห็นไหม หน่วงเน้นนิ่งนับ สามสิบถึงสี่สิบห้าวินาทีห้ามเกินสี่สิบห้าวินาที ต้องดูด้วยเราอย่ากดแรงเกินไปจะเป็นเส้นเอ็นเส้นประสาท เส้นเลือดสิ่งที่เราต้องการกดคือเส้นเลือดแดง ครับ นะวางให้เรียบร้อย
ห้ามเกินสี่สิบห้า
อ่ะสามสิบวินาทีถึงสี่สิบห้าวินาที ห้ามเกินสี่สิบห้าวินาที เพราะจะทำให้ เส้นประสาทขาดเส้นเลือดไปเลี้ยงนะครับทำให้ชาได้ ความแรงต้องเหมาะสมด้วยถ้าแรงเกินไปจะทำให้คนไข้ชาขาได้เพราะไปกดเส้นประสาทเขาตรงนี้มีเส้นประสาทเส้นเลือดดำเลือดแดงเยอะเลยนะครับตรงนี้ กดนิ่งนานน้ำหนักพอประมาณ อ่ะคลาย ช้า
โอ้
ร้อนไหม
โหอาจารย์ร้อนมากเลย
เออนะก็วิ่งร้อนไปนี่ก็เป็นการเปิดประตูลม หลังจากนั้นก็ ขยับมาเก็บเท้าเขาให้เรียบร้อย นะเก็บเท้าเสร็จแล้วก็ ไป ทำอะไรครับไปนวดหลังเท้าจบเตรียมจบท่านี้ คลึง คลึงคลายหลังเท้าแค่นั้นเอง
อาจารย์เขาเขามีมีมี
อาจารย์เหรอ อ่า
นี่อะไร
มีกดไอ้ปัดไอ้นั่นนะส้นขึ้นด้วย
อ๋อ อ๋อมีก่อนก่อนจบนะเออโทษทีมีท่า
วอร์มวอร์มเสร็จแล้วก็ไปกดส้นขึ้น วอร์มขาข้างบน
อ่าเขาเขาท่านี้ท่าจบเขาเรียกท่านี่ท่าตาช่างโทษทีท่าตาช่างอย่างนี้นะ
เปิดประตูลมก่อนเขาไปทำท่าตาชั่ง
อ่าพอเปิดประตูลมอ่าตาช่าง จะกดอย่างนี้นะ
อาจารย์เขากดปลายเท้าลงก่อนค่ะ กดปลายเท้าลงก่อน
มีมีท่าปลายเท้าก่อนจ้ะ
อ๋อมีกดตาช่างอย่าง
กดปลายเท้า
ค่ะค่ะ
นี้ก่อนแล้วค่อยงัดนะเขาเรียก
ค่ะ
ค่ะ
ตาช่างกับพายงัดทำไม อันนี้นะกดอย่างนี้
อ่าใช่ ปลายช่าง
อ่ากดพร้อมกัน ก่อนจะไปไปไปจบหลังเท้าอ่ะอย่างนี้นะสามจุดนะ
ใช่ค่ะ
สามจุดแค่นั้นเองนะ แล้วก็มาพายงัดตาช่างแล้วพายงัดนะ นะครับพายงัดก็กดพอกดพอดันแล้วกดพร้อมกัน แล้วก็ลง เห็นไหม
ใช่
อย่างนี้ เสร็จแล้วก็ไปคลึงคลายหลังเท้าก็จบแล้ว นะก็คือเปิดประตูลม ตาช่างพายงัดแล้วก็ดึง
ปลายงัด ก็นวดหลังเท้า
คลึงนวดหลังเท้าแล้วก็อาจจะดึงนิ้วดึงอะไรก็จบแล้ว
หลังเท้า
นะแค่นั้นเอง อ่ะสรุปท่านี้ก็คือสาวน่องอ่ะพูดดิ
สาว
อ่าตั้งเข่าสาวน่อง
ตั้งเข่าสาว
สาว
ตั้ง
น่อง
น่องแล้วก็ศอก
เข่าสาวน่อง
แล้วก็ศอก
ใส่ศอก
ศอก
ใส่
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 ศอก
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 พับ
ใส่
พับ
ขาไก่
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 แล้วก็เหยียดขาเปิดประตูลม
เหยียดขาเปิดประตูลม
ขาประตูลม
แล้วก็อะไร
แล้วก็
ไอ้
ตาช่าง
เอ่อ ตา
ตาช่างพาย
แล้วก็
พาย
งัด
พายงัด
งัด
พายงัด
แล้วก็นวดหลังเท้า
อ่าดึงนิ้วจบ
อ้าว จบมา
นะเปิดแล้ว
เรา
นะพอใส่ศอกเสร็จแล้วก็ เปิดประตูเอ่อพับ
ใส่
พับขาไก่
ขาไก่พับขาไก่ลงมาแล้วถึงเปิดประตู
เปิดประตู
เปิดประตูลม
ลม
ลม
เปิดประตูลมเสร็จแล้วก็ตา
พาย
ตา
ช่าง
งัด
ช่าง แล้วก็พายงัด
แล้วก็พายงัดแล้วก็
แล้วก็
นวดหลังเท้า
นวด
นวดหลังเท้
ดึงนิ้วจบ
เท้าอ่า
า
จำได้ไหม
ได้
เอออ่ะมาฝึกลองใส่ศอกเนี่ยอาจจะใส่ไม่ค่อยถูก
<laughs>